จ๋า
จ๋า
ตั้งแต่พี่มาอยู่ที่เนี่ยเมื่อเมื่อคืนนี้พี่ฝันอะไรแปลกๆพี่ฝันว่าเมืองของน้องน่ะมีผลไม้แปลกๆด้วยที่ชื่อว่ามะม่วงหาวมะนาวโห มีจริงเหรอจ๊ะ
เสด็จพี่ เมรีก็นึกว่าเสด็จพี่จะถามเรื่องอะไร มะม่วงหาวมะนาวโหน่ะมีสิเพคะ
จริงเหรอ
มีจริงสิเพคะ
ถ้ามีจริงน่ะพี่อยากจะเห็นจังเลย
อ๋อ ไม่มีปัญหาเลยเพคะเสด็จพี่เดี๋ยวหม่อมฉันจะเอามาให้เสด็จพี่ดูนะเพคะ
เมรีน่ารักที่สุดเลย
นี่ไอ้พวกนางเล็กๆเอามะม่วงหาวมะนาวโหมาเดี๋ยวนี้
สิ่งที่เราชเมต้องการ
เร็วๆ
พระนางเมรีจัดให้โดยคำสั่ง
เมรีจ๊ะ
เสด็จพี่รอแป๊บนึงนะเพคะ
ถ้าเกิดว่ามีจริงๆเนี่ย พี่ใครอยากจะถามอะไรน้องสักข้อหนึ่งเมรีต้องตอบความจริงกับพี่นะ เพราะว่าพี่มาอยู่ที่เนี่ย ในเมืองเนี้ยตอนนี้เราก็เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วพี่อยากจะรู้ว่าเมืองของน้องน่ะ หอภูประตูรบอยู่ตรงไหนบ้างเพราะถ้าเผื่อว่าศึกเหนือมาอย่างเงี้ยพี่อาจจะช่วยน้องปกป้องภัยได้ แต่วันนี้เราอย่าพูดถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เมรี
เพคะ
พี่ทุกข์ใจมากพี่อยากเสวยน้ำจันทร์
เสด็จพี่อยากเสวยน้ำจันทร์เหรอเพคะ
จ้ะ
ไม่มีปัญหาเลยเพคะหม่อมฉันหาให้เสด็จพี่ได้ทุกอย่างเลย นี่ อีนางเล็กๆเอาน้ำจันทร์มาเดี๋ยวนี้ เสด็จพี่จะดื่ม
ได้แล้วเพคะ อย่าดื่มให้เมานะเพคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกสองคืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันออกฉากสุดท้ายอีกค่ะ แหมให้ออกตั้งแต่นางสองไม่ออก
เสด็จพี่
เมรีเมรีดื่มเป็นเพื่อนพี่นะจ๊ะ
เพคะ อืมจะดีเหรอเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันว่าหม่อมฉันเป็นผู้หญิงถ้าเกิดดื่มแบบนี้มันจะดูไม่ไม่งามนะเพคะ
เมรีจ๋า ดื่มกับพี่เราเป็นผัวเมียกันดื่มแค่นี้เองไม่มีใครว่าหรอกและเมรีก็ไม่เคยดื่มพี่ก็รู้ นะ เมรีนะ
งั้น แค่จอกเดียวนะเพคะ
จอกเดียวก็ได้จ้ะ
หม่อมฉันขอกักหนึ่งเพคะ
ฮะ
ขอกักหนึ่ง
เป็นกั๊กเลย
เพคะ
เหตุผลใดใยรถเสนจึงดื่มน้ำจันกับพระนางเมรี
เหม็นมากเลยเพคะเสด็จพี่ ให้หม่อมฉันดื่มจริงๆเหรอเพคะ
ดื่มเป็นเพื่อนพี่หน่อยเถอะนะแล้วเดี๋ยวพี่อยากดูละครฟ้อนรำด้วย มีกับแกล้มอะไรไปนำมาให้หมดในพวกเล็กๆ เดี๋ยวนะ ดื่มเลย เมลี พี่อะ ยังหวั่นเกรงอยู่เลยนะพี่มองสายตาของพวกทหารดูแปลกๆดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบพี่สักเท่าไหร่แต่พี่ไม่สนใจใครหรอกเพราะว่าพี่มีแต่น้องเมลีจ๋าเดี๋ยวดูจอบหนึ่งนะ อ่ะ
เพคะ
ให้หมดเลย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 เออ
ถูกขยันขยอก็ไม่อาจจะปฏิเสธพระสวามีได้
เดี๋ยวพี่กินบ้างนะ
เพคะกินเป็นเพื่อนของฉันหน่อยนะเพคะ
จ้ะ เมลีอีกจอกหนึ่งนะจ๊ะ หมดเลยหมดเลยหมดจอกเก่งจังเลย
เสด็จพี่
จ้ะ
เสด็จพี่ก็กินบ้างสิเพคะ
จ้าพี่กินแล้วนี่ไงพี่กินเป็นเพื่อนเดี๋ยวอีพวกนางเล็กๆเนี่ยมันบอกว่ามันจะมีละครฟ้อนรำมาถวายยังไม่เห็นมาเลย
ละครฟ้อนรำเหรอเพคะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเมลี จะรำให้เสด็จพี่ดูเองนะเพคะ
เมลีรำได้เหรอ
ที่หนึ่งเลยเสด็จพี่ เมลีรำเก่งมาก เสด็จพี่นะคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะรำให้สุดฝีมือเลยเพคะ ดูนะเพคะ
จ้ะ
น้ำจันไม่ใช่น้ำเปล่า ธิดาหญิงดื่มไปได้สักหน่อยก็เกิดอาการมึนเมา
เมลีจ๋า ดื่มอีกจอกหนึ่งนะ นะดื่มอีกจอกหนึ่งนะจ๊ะ เก่งมากเลยเมลีรำสวยจังเลย
เหตุผลใดจึงให้เมรีเมาเลี้ยงส่งตามใจรัก
อ๋อเมตา อีกจอกหนึ่งนะนะจ๊ะเมลีจ๋า เมรี
เวลาที่รอคอยก็มาถึง
นั่งนี่ก่อนนะจ๊ะเมรีจ๋า เมรี มานี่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  เมรี
เพคะ
พี่แปลกใจจังเลยอ่ะ ในห้องบรรทมของน้องเนี่ย พี่เห็นนางข้าหลวง หวงนักหวงหนา ของพวกนี้มันคืออะไรเหรอจ๊ะ
ขอไหนเหรอเพคะ โอ้ ไม่ได้นะคะไม่ได้ เสด็จแม่หม่อมฉันบอกว่า บอกไม่ได้เพคะ บอกไม่ได้จริงๆเลยเพคะ
นี่แม้แต่พี่เป็นผัวเมรีก็ไม่บอกความจริงกับพี่อย่างเงี้ยเหรอพี่อย่าน้อยใจนะ อะไรเหรอ
เสด็จแม่ไม่ให้บอกเพคะ ถ้าโรยโรยลงไปนะเพคะ โรยลงไปนะเพคะ ไม่ต้องกลัวข้าศึกใดๆเลยเพคะ เพราะว่า มันจะเป็นภูเขาเพคะภูเขาขึ้นมาสูงเลยเพคะหม่อมฉันก็เลยไม่เกรงกลัวใครเลยเพคะข้าศึกใครก็แล้วแต่มาแกล้งหม่อมฉัน เสด็จแม่ ไม่ให้ใครแกล้งหม่อมฉันเลยนะเพคะ
น้องเมรีห่อนี้คือห่ออะไร
โอ้ยห่อนี้เสด็จแม่หม่อมฉันก็ไม่ให้บอกเพคะ แต่ว่าถ้าโรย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 ลงไปแล้วนะเพคะ
อือฮึ
เสด็จพี่ไม่ต้องกลัวเลยเพคะ ไฟลุกขึ้นเต็มเลยเพคะเสด็จพี่
อานุภาพมันถึงขนาดนั้นเชียวเหรอน้อง
เพคะ ไม่ต้องกลัวนะเพคะ
แล้ว อันนี้ล่ะ
โอ้
ห่อนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพคะเสด็จพี่ เมื่อโรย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 ลงไปนะเพคะ
อืม
คราวนี้แหละไม่มีใคร ทำอะไรเสด็จพี่ได้เลยเพคะ ไม่มีใครเข้าใกล้ได้เพราะว่าถ้าโรยไปแล้วจะเป็นทะเลกรดเพคะ
โอ้
ทะเลกรด ทะเลกรดนะเพคะ
นี่ล่ะ
โอ้
ห่อนี้ทำไมมันใหญ่กว่าทุกห่อเลยจ๊ะเมรีจ๋า
อันนี้ของสำคัญมากเลยเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันไม่อยากบอกเสด็จพี่หรอกเพคะเสด็จแม่ห้ามเอาไว้ บอกไม่ได้จริงๆนะเพคะ
อ่าบอกพี่เถอะนะเมรีนะ
อ๋อ หอนี้เนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยเพคะเพราะว่ามันเป็นดวงตาของนางสิบสองเพคะ อยู่ในหอนี้หมดเลยเพคะเสด็จพี่ อยู่ในหอนี้
จ้ะจ้ะจ้ะดวงตาสิบสองด้วยเหรอ
ใช่ไหมคะ
เมลี แล้วเวลาข้าศึกมาล่ะ น้องจะสู้กับข้าศึกได้ยังไงเหรอจ๊ะ
น้องไม่กลัวข้าศึกเลยเพคะ เพราะว่าน้องน่ะมีไม้เท้าเพคะ เป็นไม้เท้าวิเศษ กบชี้ตายตายชี้เป็นด้วยนะเพคะ หรือว่าเสด็จพี่อยากจะลองเพคะนี่
ไม่ไม่ต้อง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 จ้ะไม่ต้องเรียกพวกมันมา ไม้เท้าที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหมคะลองได้ไหมคะ
อย่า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 ไม่ต้องจับเมลีไม่ต้องนะคะไม่ต้องรอเมลีจ๋า น้องจ๋า เมลีคงจะเหนื่อย นอนพักเถอะนะเมลีนะ มาที่เด้อ นั่งอยู่นี่นะ หลับนะ
รู้หมดเขี้ยวเล็บของนางยักษ์ รถเฉยๆทำการแสดงบทบาทพระเอกครับและน้องแป้ง
รักก็รัก ต้องหักใจ ต้องจากไกล เมรี เอาไว้ชาติหน้า ถ้ามี อันตัวพี่อธิษฐาน คอยเก็บดอกไม้ รวมต้น จะสร้างกุศล ร่วมตาย พี่จะไม่พรากจากไปไหน จะขออยู่ไกลเคียงฝัน ไว้ชาติหน้า เถิดนางยักษ์ ค่อยเจอกับรัก นิรันดร์ พี่ลาก่อน
ถึงจะรักต้องหักใจ เพราะแม่และป้า กำลังรอลูกชายหลานชายนามรถเส
พี่ลาก่อนนะเมรี
เต้าของเจ้า คนชัก
เมรี